ดวงใจเอ๋ยทำไมเธอคิดถึงเขาจัง
หืม
นั่งหมดความหวัง
สาธิตทองจันทร์เต
อืม
เกิดท่านเต
หวาย พอเขามักขึ้นยังนี่
เอียงคนงามสามสิบ
ยายยายยายเดือนจะได้ตัวไหน ตัวเดียวกับเจ้าอะล่ะ เด้ถึงร่วมกันละห้าหมื่น อ้ายอ้ายคือเรียกแล้วไอ้
ว่าคนคือหลายเลยมีแต่คนทั้งนั้นเลย คนทั้งหมดเลยนะครับที่เห็น ใช่คนหมดทั้งหมดเลยอันนี้ก็คน คนสวย อันนี้คนหล่อ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
เอา
ตัวละห้าบาทนึง ก็อยากไปจดเอง